ล่าสุดเขมรถอนตัว ไม่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมส์ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ กลัวความไม่ปลอดภัย เอาง่ายๆ เขาบอกว่าไม่ไว้ใจเสียม สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง ล่าสุดนี้เขมรเขาเปลี่ยนใจแล้วนะ เมื่อก่อนบอกว่าพร้อมส่งนักกีฬายืนยันไม่ถอน แต่ล่าสุดนี้ไม่รู้ไปเชื่อไอ้ฮุนเซนมั่งนะครับ เขาก็เลยบอกว่าถอนตัวเนี่ยครับ เขาพาดหัวข่าวในประเทศไทยนะครับ ซีเกมส์วุ่นหนักหลังกัมพูชาถอนตัวไม่แข่งฟุตบอลชายซีเกมส์ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ กลัวความไม่ปลอดภัยนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็ฮุนเซนเตือนนะ เตือนนักกีฬาที่จะมาแข่งในประเทศไทยระวังอาหารและน้ำดื่มนะครับ เขมรสำคัญตัวเองมากเลยนะ ถอนตัวไม่ถอนตัวประเทศไทยก็ไม่ได้ส่งผลกระทบ ประเทศในอาเซียนมีกี่ประเทศล่ะครับ 11 ประเทศ ถอนเขมรไปประเทศหนึ่งก็เหลืออีก 10 ประเทศรวมกับประเทศไทยนะครับ เขมรไม่มานั้นดีแล้วนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม กีฬาที่เขมรเนี่ยเก่งๆนะ เอาง่ายๆ กีฬาที่เขมร พูดถึงกีฬาผมนึกไม่ออกว่าเขมรเก่งกีฬาประเภทไหน เขมรได้เหรียญทองเหรียญเงินบ้างไหมนะครับ เอาง่ายๆ ไปแข่งนอกบ้านเคยได้บ้างไหม กูหาใน Google เนี่ย กูเช็คหาข้อมูลนะ เช็คหาข้อมูลยังหาไม่เจอเลย ไอ้ที่เป็นเจ้าภาพได้เหรียญนะครับ ได้เหรียญทองเหรียญเงิน เพราะว่าอะไรรู้ไหม บรรจุกีฬาที่ประเทศอื่นนะครับ พวกมนุษย์มนาเขาไม่ค่อยเล่นกันอะ เป็นกีฬาพื้นบ้านอะไร กีฬาบรรจุขอทุงขอทานเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ ใครเขาจะไปเล่นด้วยนะ อันนี้เขมรมานี่ แข่งฟุตบอลเนี่ยที่ถอนตัวนะครับ มันจะไปแข่งอะไรมามันก็แพ้อยู่แล้ว 15-0 7-0 8-1 อย่างเงี้ย เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ U17 นะครับ ลาวถล่มเขมรไป 5-1 พอแพ้ลาวปุ๊บ บอกว่าลาวโกงอายุ ลาวเล่นไม่ใสสะอาด โกงอายุนะครับ หน้าตาเขมรนะแก่กว่าลาวอีกนะ หน้าตาแต่ละคนน่ะ แล้วลาวชนะก็ไม่ยอมรับในเกมอีก มีประเภทไหนที่กีฬาแล้วเขมรแพ้แล้วยอมรับความจริงบ้างนะครับ กีฬาประเภทอื่นก็ยังส่ง แต่ว่าฟุตบอลเนี่ยคือเขาไม่ส่ง เพราะเขารู้ผลล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ เขาก็ออกเหลี่ยมว่า โอ๊ย กลัวความไม่ปลอดภัย กลัวกองเชียร์ไทย กลัวโดนลูกลงลูกหลงนะครับ ฮุนเซนก็บอกว่าไม่มาดีกว่านะครับ กีฬาซีเกมนะครับที่จะจัดขึ้นนะครับ จะจัดขึ้นในวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม 2568 จัดการแข่งขัน 3 จังหวัดกรุงเทพชลบุรีและสงขลา ช่วงนี้สงขลาก็หาดใหญ่นะครับ น้ำก็เริ่มลดแล้วนะครับ วันที่ 9 ธันวาก็น่าจะจัดได้อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้น้ำทางภาคใต้ก็เริ่มลดแล้วนะครับทุกคน พูดถึงนะครับประเภทกีฬาเนี่ย นะครับเขมรเนี่ยเป็นแค่ตัวประกอบ ทุกคนคิดเหมือนผมไหม เขมรเนี่ยเป็นแค่ตัวประกอบ มาไม่มาก็เหมือนเดิม ประเภทฟุตบอล แล้วกีฬานะครับ ประเภทกีฬาเนี่ยพูดเลยนะว่ากีฬาตะกร้อเนี่ย คิดดูนะ ไม่ใช่ฟุตบอลนะตะกร้อเนี่ยเพื่อนบ้านเราเห็นใช่ไหมครับ มาเลอินโด ลาว ฟิลิปปินส์ เวียดนามนะครับ แต่เขมรติดกับประเทศไทยนะครับ กีฬาตะกร้อนะครับ ไม่เคยได้เข้ารอบสักทีเลย ผมอยากรู้เหมือนกันว่าในเขมรนี่เล่นกีฬากันบ้างไหมเนี่ย หรือว่าเสพยาอย่างเดียว หรือว่าขอทานอย่างเดียวนะครับ ได้เล่นกีฬากันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ ทำไมนักกีฬาเขมรไม่ค่อยมีชื่อนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ กีฬาซีเกมที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับ ที่เขาจัดขึ้นเนี่ย ประเทศลาวนี่ส่งเข้าครบนะครับ ผมเช็คข้อมูลมานะครับสปป.ลาวส่งเข้าครบ แล้วก็ประเทศไหนเวียดนามก็ครบ ประเทศไหนอีกนะฮะ ฟิลิปปินส์ครบ ขาดแต่อย่างเดียวนะครับ ขาดตั้งแต่ ประเทศต้นฉบับนี่แหละนะฮะ ทำอะไรก็ชอบหาแสงมีกระแสตลอดนะครับ มาไม่มาประเทศไทยเขาก็ไม่ได้สนใจหรอก นะครับ กีฬาฟุตบอลเพราะว่าเขมรเนี่ย ได้อยู่แล้วล่ะ0แข่ง5นัดก็แพ้5นัด ต่ำสุดในตารางนะครับเขมรอยู่สายไหนครับ สาย A หรือสาย B ครับ พอมาอยู่ในสายไทยก็กลัวแน่ๆแหละครับ เข้ามาเตะกับไทยเนี่ยครับแฟนบอลเชียร์นะครับถล่มทลายนะครับ โหเขมรเนี่ยเขมรเล่นไม่ได้ครับ หูหลับตับไหมแล้วครับ กลัว แต่ว่าอยู่ในประเทศตัวเองเนี่ยโอ้ยเก่งนะครับ เสียมอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เป็นยังไงล่ะครับซีเกม ที่ไทยเป็นเจ้าภาพครับ มีไหมล่ะ มีไหมกุนขแมร์บรรจุไหมในเมืองไทยไม่มีครับ มีแต่มวยไทยบ็อกซิ่ง นะครับ ไปแข่งที่เขมร ที่ได้เหรียญทองนะครับ ที่เป็นเจ้าภาพกูจำได้อะไรนะมวยอะไรก็ไม่รู้อะนะครับ การไหว้ครูนะครับ โอ้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ เหมือนไปจับลิงที่ลพบุรีแล้วก็มาปล่อยให้คนดูอะนะครับ <coughs> ตอนเขมรเป็นเจ้าภาพนะครับ ผมจำได้ว่ามีข่าวว่า ค่าตัวนักกีฬาก็ได้ไม่ <coughs> โทษทีนะครับ ค่าตัวนักกีฬาก็ได้ไม่ครบ กรรมการนะครับที่จ้างมาก็บอกว่าไม่ได้ค่าตัวนะครับ มีการวิพากษ์วิจารณ์กันหนักนะครับ ตอนที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ ผ่านมาตั้งหลายปี การจัดเป็นเจ้าภาพเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะครับ ประเทศที่จัดดีที่สุดนะครับ 1 ไทย 2 เวียดนาม 3 มาเลเซีย มีแค่ 3 ประเทศ แม้กระทั่งในบ้านผมเองนะครับ ที่สปป.ลาว ตอนที่เป็นเจ้าภาพซีเกมส์นะครับ ก็ยังต้องจ้างบุคลากรจากฝั่งไทยไปสาธิตนะครับ ไปทำสนงสนามให้ทุกอย่างนะครับ ความพร้อม เขมรก็ไม่ได้พร้อมหรอกครับ เขมรเนี่ย เห็นได้ข่าวว่าเอานักกีฬาไทยนะครับ เอาอะไรไปทำสนงสนามให้ทุกอย่าง เขมรมันรู้จักคำว่าซีเกมก็เพราะมันเข้ามาเป็นสมาชิกอาเซียน แต่กีฬามันน่ะส่งไม่ครบอยู่แล้ว เพราะคนเขมรมันไม่เล่นกีฬา เข้าใจไหม คนเขมรส่วนมากเสพยานะครับ ขอทานวิ่งตามนักท่องเที่ยว อะไรอย่างงี้กูเชื่อ ฮุนเซนเหรอครับ จะไปส่งเสริมนักกีฬาในประเทศตัวเอง ไม่มีหรอก ถ้าเป็นกีฬาพื้นบ้านตัวเองที่ประเทศอื่นเขาไม่เล่นกันนะมี แต่ถ้ากีฬาที่สากลเขาเล่นกันครับ เขมรไม่ค่อยมีชื่อหรอกครับ แพ้ตั้งแต่ออกจากบ้านนะครับ ไม่ต้องมาอ้างว่า อุ๊ย จะมาประเทศไทยจะมาแข่งกลัวไม่ปลอดภัย กลัวน้ำดื่มอย่างนั้นอย่างนี้ กลัวกองเชียร์ไทยนะครับ มึงรู้ผลอยู่แล้ว แค่นี้แหละ บ๊ายบายครับทุกคน ฝากกดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับทุกท่าน